เย็นนี้ผมก็อยู่ที่บ้านป่าบงเปียง ก็เป็นต้นเดือน สิงหาคม 2565 หน้าไฮของบ้านป่าบงเปียง ก็คือช่วงปลายเดือนสิงหา ถึง ต้นเดือนพฤศจิกา สำหรับหน้าหนาวก็จะเป็น โลของที่นี่นะครับ เพราะว่า ถ้าเกี่ยวข้าวไปแล้วก็จะไม่มีนาขั้นบันไดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ บริเวณที่ผมเดินอยู่นี้นะครับ เป็นต่างระดับ ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็คือ จุดกลางเต็นท์ของโฮมสเตย์แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่มีวิวทิวทัศน์ที่งดงามจุดหนึ่งเลยทีเดียวครับ แต่ช่วงนี้ข้าวยังไม่แตกกอดีนะครับ ผมก็จะขึ้นมาก่อนล่วงหน้าสักหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เดือนหน้ากันยาขึ้นไปนี่ก็จะสวยงามกว่านี้นะครับ
อ๋อ นี่น้องเป็นเจ้าของเหรอ
ใช่พี่
อ้าวเหรอแล้วว่าไปเจอกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนแล้ว
ที่ หน้าวัดทุ่งยาวอะฮะ
อ๋อครับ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 
แม่ค้าเขาบอกว่ามีพี่คนหนึ่งเขาขับซาเล้งมา
เออใช่ใช่
เมื่อคืนก็หลับสบายอยู่ในเต็นท์ ฝนตกก็เลยต้องย้ายมานอนอยู่ในร้านกาแฟของโฮมสเตย์นะครับ ก็สวัสดียามเช้าที่ป่าบงเปียงนะครับ เราก็ออกไปเดินเล่นวิ่งเล่นไปถ่ายภาพ ยามเช้าของ นาขั้นบันไดบ้านป่าบงเปียงด้วยกันเลยนะครับ วิวที่เห็นอยู่ก็เป็นวิวจากโฮมสเตย์ หน้าที่พักแห่งเดียวนะครับ ก็ยังไม่มีโอกาสเดินไปดูโฮมสเตย์แห่งอื่น ถ้าหากว่าท่านใดสงสัยนะฮะว่า เราพักค้างคืนบริเวณไหนก็ ส่งข้อความมาถามได้นะครับ แต่ถ้าสังเกตให้ดีในช่วงแรกๆของคลิป ก็จะมีป้ายของโฮมสเตย์ติดมาด้วยนะครับ บรรยากาศมันได้วันนี้ก็ขอเป็นนายแบบสักวันครับ กำกับเองแสดงเองถ่ายเองแล้วก็ตัดต่อเองครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ